สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัชร์ เบ้านาวา ม ห้าทับเจ็ด เลขที่สิบครับ วันนี้จะมาท่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีครับ จึงตรัสว่าโอ้โอเวลาปานฉะนี้เอ่ยจะมีดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้ว หรือกระไร ไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารีเรื่อย อยู่เฉื่อยชิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิว สุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคอยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กิ้งกับเกือกตัวอยู่ยัวเยีย ทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเสสังสอดแสวง ทุกแห่งห้องหิมเวท ทั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายในยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่อง ยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหา สุดค้นเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อย แต่สักนิด ไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองทั้งคู่ ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้ แล้วแล สวัสดีครับ